กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องสุขุสุคนเนาะสมองสบอน เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและหักแพงทุกทั่วโลกมันนี้ยินดีหับสมส่งของน้องพาโศกพี่น้อง ยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยหมอกเป็นสีสลัวเลยพี่น้อง หมอกแห้งแห้ง แม่ตาก็ลงสวนแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ลูกสาวกำลังตามมาน้ำหลัง สิบเก็บบักพริกบักเขือพี่น้อง จัดส่ง อัน ไปอัน บ้านบ่ควันพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะคุณป้า ผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อ ที่ support ซื้อบักพริกบักเขือซอยแม่ตาแล้วก็แม่ตาก็สิเป็นสะพานบุญเนาะไปส่งให้ทางบ้านบ่ควันพี่น้องมันนี้งานศพ พ่อของบ่ควันเองพี่น้องเอ้ย แม่ตาก็เลยสิเก็บบักพริกบักเขือเนาะไปส่ง เพราะว่ามีอัน ป้าใหญ่ใจบุญเพิ่น support ซอยแม่ตาแล้วก็ให้แม่ตาเป็นสะพานบุญให้ แม่ตาก็ลงมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ลงมาหัวมาสวนเฮาคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง อาชีพเสริมของเฮา เฮ็ดนาแล้วก็ กลมัน กลมันแล้วก็ มาต่อน้ำหัวน้ำสวนพี่น้องเอ้ย ใครก็อยู่ละละ อาชีพบ้านเฮา เก็บหาเก็บซิบเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปเรื่อยๆพี่น้อง พริกเฮาก็เขียวงามงามพอ หมากนะพี่น้องไม่ต้องห่วง สองรับสาบเลย เรื่องหมากเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย สองรับทราบเลยพอ ตอนนี้กำลังเริ่มเป็น เป็นรุ่นสองรุ่นเพราะว่าอัน มันหมดเสมอเนาะนี่ มาได้พี่น้องสุขุสุคนมาเก็บผักพริกซอยหน่อยเด้อไผว่างกันดิ สุกหลายหลายนะ มันตากอะไรหลายเติบเด้อพี่น้องผักพริกสุก จะก็ได้บจักสิบบ่จักสิบไปโลบ่จักเลย แล้วก็เก็บเบิ่งก่อนพี่น้อง เพิ่นสั่งสิบโลบักเขืออีกสิบโลสั่น ตากะสีลงเก็บแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยหมอกยังสลัวอยู่เลย หนึ่งเขาป้าไว้ให้พ่อตาเพิ่นสวย ได้มาเก็บผักพริกนำกันเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุคนขอขอบบุญขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อขอให้คุณป้าได้บุญหลายๆ ให้บุญกุศลสิ่งนี้ไปค้ำไปสู่ครอบครัวป้า ให้ห่างให้มีสางลูกปุกขึ้นคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ให้เงินไหลนองให้ทองไหลเข่าเนาะ ผู้รักก็ให้แลนมาให้ผู้ใบให้แลนมาปั้นเด้อป้าเอ้ย เจ้าหังจะมีจะล่ำจะรวย ที่อุดหนุนช่วยแม่ตามาตลอดแม่ตาก็บ่ได้ ลืมบุญคุณป้า นอนหลับให้ได้เงินหมื่นเด้อป้าเด้องอนนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก้วมณีสุขโทษให้บ่ให้พานมารให้บ่ให้เบียดเด้อป้าเด้อ บ่มีคนเกลียดให้มีแต่คนฮักคนแพงป้าไปตลอด ให้บุญค้ำบุญสู่ป้าเด้อ แม่มาตาเก็บบักพริกก้อนพี่น้องรอถ่าสาวๆเพิ่นมา แล้วพี่น้อง เขาก็ลงมาแล้ว ลูกพ่อเก็บซอย
สวัสดีปะลุง
คือคือเก็บต้นเดียวกันผู้สาวน่ะ
เป็นไร ข้างนั้นมันบ่มี
เก็บบักพริกแต่เช้าพี่น้องเอ้ย โอ้สิได้จักโลเนาะเก็บก่อน ถ้าอำบ่ฮอดสิบโลเลยสิให้แม่น้องออนมาเก็บเพิ่ม แม่น้องออนก็สุกหลายหลายห้องเบิ่งกันแม่ตาแล้วเวียกในมื้อหน้าจักสิให้เพิ่นเก็บโดยสิพาเพิ่นไปส่งอยู่ตลาด เพิ่นนำบ่จักหมองส่งดอก ก็เลยแต่เช้าน้ำหมอกแห้งๆ โอ้
ก็คงไม่ได้เป็นสีเลย
เป็นอะไร
หักเหงามันบอก มันคือแตกแมงออกมาทางขาง
งัว งัวกิน งัวกินแล้วมันป่งขึ้นมา ใหม่ เด้อพี่น้องใครว่างก็มาซอยหน่อยเด้อมาซอยหน่อยเด้อพากันเมาแต่เช้าเนี่ย ยามมันสวย เก็บบักพริกแล้วก็จะไปเก็บบักเขือ อย่างละสิบโล เก็บบักเขือสิไว้ไหนแล้วบักพริกนี่เบิดโต เดี๋ยวสิได้สิบโลเนี่ยแปดแปดแปดนั่นแหละ ให้น้องเม็ดเอามาติดบางก่อน ได้เครื่องกระสอบพี่น้อย
และบ่
อันนี้ห้องพริกมันอ่อนไอ้มาเนี่ย ถ้าอัน บ่ได้อันบ่มีผู้ซื้ออยู่บ้านเฮาก็สิพาเพิ่งไปจัดส่งอยู่ตลาดพี่น้อยมื้อหน้า แส่เพิ่นเก็บเดี๋ยวสิไปส่งพาเพิ่นไปส่งเพราะเพิ่นบ่เป็นค้าบ่เป็นขายพี่น้อย แต่ว่าอันอยากปลูกมักปลูกน้ำหมูแล้วก็ปลูกนะ ว่าอันเขาเจ้าสิลงมาซื้ออยู่บ้านนะจานแต่ว่า อันเขาเจ้ายังพันได้ลงมาเนาะมันเป็นก่อนเนาะก็เก็บขายท่าพี่น้อง <coughs> แม่ตาสิพาน้องเน็ตกำลังกินมาเก็บมะเขือบ่ะ อันดอกพักซี่เฮาพี่น้อง เก็บมะเขือแน่เก็บมะเล่นแน่พุ่นว่ะ แน่เก็บมะเล่นแน่ใส่กัน ทางอันจะพาเพิ่นว่า ฮะ โอ้หมักถั่วเฮากับพี่น้อง โพดว่าดกมังไหนวะ เก็บเลยเด้อหมักถั่วนี่ก็เก็บเลย
นี่มันก็บาง ไม่ใช่
มะเขือ
คือป้อนผิวเออ
อะไรต้นมะเขือฮะต้นน่ะคือฮักมั้งนี่
มาอื้อกะเก็บบ่
น่ะ
ไหน
น่ะ
ไม่รู้ แม่จะบังมันเถา
มาเก็บมะเขือพี่น้องมาเก็บมะเขือ
แม่มันเถา
เขาก็บอกเอา
แม่คือบ่เก็บมาหนึ่งใช่ไหมต้นหาแล้ว
เอาตัวมันนุ่มนะ เอาไปทิมยางเก็บมือ
แม่เก็บมาหนึ่งเนาะ
ไป เอออย่างหนึ่งก็เก็บเอา เก็บเอาเบอร์โลมะเขือนะกะ
นี่ดิ
เออเอาละ
แน่ อืม เก็บเลย คือบิดอันนี้ขวดมัน
มะเขือพี่น้อง เก็บมะเขือต่อ เก็บมะเล่นเพราะ มะเล่นเฮามะเล่นก็สิบ่มีหมากซุกมีแต่หมากเหิมกับหมากดิบเนาะ มะเขือก็ใหญ่ไว้ไว้ดูดน้ำใส่ มันได้กินน้ำ เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อพี่น้องเก็บก่อนเด้อเก็บมะเขือบักถั่วก่อนพวก บักถั่วก็ซิบกับพุ่มก็ดกดกบักถั่วก็
มันเริ่มเถาแล้วเนี่ย ทำไมทำไมไม่สน
มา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 เก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บ ได้พี่น้องแล้ว โอ้
อ้าวมาผิดคือไม่ใช่นี่
เอาเมื่อจังแล้วเอา โอ้ บักพริกได้แล้วบักพริก
แม่แม่ตาให้เก็บสามหน่วยน้องคิดบ่ได้ฟังหยังชีพ
<laughs> น้องคิดแค่บักอื้อ เสียมาเห็ดหวานเลยแม่ว่าเอาสามหน่วย <laughs> ได้สิบหน่วย
ยืนยืนดี ไอ้ชื่อกว่ากัน
ได้สิบหน่วยเออพูดไฟสูงกว่ากันนะฉัน สิประมาณกันนั่นแหละ น้องคิด
ๆจะเป็นไผ
เออน้องคิดลื่นน้อยหนึ่งเอาบ่อยไปอีกได้บอกเฮี้ยงอีก <laughs> เออ
เกือบสูงผ้าหมูน่ะเกิดแปะแหลดอยู่
เออกับซึ้งพ่อมันไหว อันนี้นะมันหมักถั่วมันหนาแน่เขาก็เลยเก็บเลยหมักถั่วกะ
มันสิเถา
แน่นมันใหญ่ละเนี่ย เอาแถมไปให้เพิ่นมีบักเล่นในเด้อคุณป้าเพิ่นว่าอยากได้บักเล่นแม่ตาก็เก็บบักเล่นใส่กับบักเขือเลย ได้หลายเติบบักพริกก็ได้สิบเอ็ดโลติดแล้วอยู่เพื่อนมองมิดเอามาติดก่อนแถมไปโลหนึ่ง อันนี้บักเขือกับบักเล่น ถั่วเนี่ย ไปเมื่อเมื่อเมื่อ
ยืดไป
ช่วยล่ะ <coughs> เมื่อน้ำกันพี่น้องบ้านนี่ ฟิงสิบเอ็ดโลบักเกลือก็บักถั่วเดี๋ยวก็สิประมาณสิบปลายไปได้สิบปลายโลไปได้นี่เครื่องกระสอบ
ใช้มาอื้อบ่อื้อหนึ่ง
แล้วก็เฮากับสิเมื่อน้ำกันเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องเอ้ยเบิ่งผักส้มหน่อยเด้อกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องสบายดีพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องบาย
ไปเมื่อจะได้ บ๊ายบายค่ะ